ขบวนรถธรรมดา255นะครับ ธนบุรีหลังสวน ตอนนี้กำลังเข้าจอดโพรามครับ
คุณผู้ชมฮะมีตำรวจ
มีขบวนรถเร็ว168จอดรอนะครับ
สตูดิโอ
อันนี้ถ่ายตั้งหลายวันแล้ว ดูกันนะครับ
จับคุณนายาว
กำลังมาแล้วครับ
ต่อหน้าผู้สื่อข่าวหลายคนเลยคุณผู้ชมครับ
เอ้ย
เอาเดี๋ยวไปดูช่วงนี้
มาแล้ว มาแล้วครับ อะตอมครับ4143โพธารามที่นี่สถานี PHOTHARAM ที่นี่สถานี PHOTHARAM ผู้ชายที่มีความประสงค์จะลงที่สถานี PHOTHARAM ขอท่านลงจากขับรถปฏิบัติของหรือสัมภาระของท่านที่นำลงจาก PHOTHARAM
นี่นะครับตัวของเธอเองเนี่ยเธอ
ขับรถจากที่ชานชาลาทางที่1เป็นขบวนรถธรรมดาที่ 255 รับส่งผู้ชายจากสถานีธนบุรีไปทางสถานีหลังสวนครับ
ถูกจับนะฮะแล้วก็ ทำให้เธอเนี่ยเสียหายนะครับแล้วเธอก็บอกว่าเธอเนี่ยจะไปสู้คดีใน
รถธรรมดาที่255เต็งออกจากสถานี PHOTHARAM ไปแล้ว
แต่ว่าก็โดนควบคุมตัวไปนะครับโดยทางตำรวจนะฮะ
อยู่รับส่งผู้ชายที่สถานีเกษเมียน
อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมครับมีเหตุการณ์
สะพานจุฬาลงกรณ์สถานีราชลีเป็นสถานีแบบตู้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 
อุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วก็มี คนเข้าไปเป็นอุบัติเหตุที่ว่าแล้วก็ไปช่วยเหลือคนเจ็บนะฮะมีหนึ่งในคนที่เข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บเนี่ยก็คือทำตัวเป็นพลเมืองดีนะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่าไปฉกเอาหมวกกันน็อกของคนเจ็บเอาไปขายต่อครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์ตอนเกิดเหตุครับ
เต็ งเต็ง ไปแล้วครับ
ดู
เร็วๆ168ยังไม่ออกครับ
ว่าพี่ผม
ก็รีบจ่ายขบวนเลย
หมายความว่าไงที่ทำแบบนี้
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะ
ไปไหนผมไม่ไปสอนอผมอยู่ตีสองไม่มีคุณ
หลีก25หลีกแบบ4 2 5 2 9 1 1 3 8
แล้วทำเหมือนจะช่วยด้วยสุดท้ายขโมยหมวกกันน็อกแล้วก็หนีไปเลย
ขบวนที่ พิเศษทหารเกณฑ์ขบวนที่980
แล้วเสร็จแล้วอาวุธไปติดที่หมวกตัวเอง
นะครับ แค่นี้แหละครับที่หลีก
นี่เป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มผู้เสียหายได้มีการล็อกตัวคนที่ก่อเหตุขโมยหมวก
แล้วพบกันใหม่ครับ EP ต่อไป
เป็นหมวกกันน็อกราคา 26,000 กว่าบาทคุณผู้ชมฮะ คือ